ถึงแล้วนะจ๊ะร้านแรกของเรานะจ๊ะสาวหน้าวังนะจ๊ะมีกระเฉด ทีเด็ดเลยจ้าสุกี้ก็อร่อยก๋วยเตี๋ยวก็มี อุ้ยคิวเยอะมากเลยแม่ โอ้ยมีกระเฉดของฉัน น่ากินนะจ้ากระเฉดล้วน โอ้ยชีวิตหนอชีวิตต้องมากินหมี่กระเฉดบนรถเนี่ยดูดิหอมฟุ้งไม่บนรถไปหมดเลยอืม อืมดูเส้นอืม มากมากเลยจ้า อืม อืม ไม่เปลี่ยน อร่อยเหมือนเดิม อืม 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 อ๋อ อร่อยมากครับ กินที่ไหนก็ได้ครับอร่อยมากเลย อืม อืม เอ้ายังมีอีกเหรอพี่ อุ้ยปลาหมึกมาประเคนอีกแล้วจ้ากินไม่หมดเลยจ้ามาอีกแล้วจ้าดู มีทั้งปากนี่ดูปากไข่นี่ดูอุ้ยแล้วก็หนวดหนวดไปไหนหนวดนี่อยู่ข้างล่างอุ้ย น้ำจิ้มทีเด็ดเลยเขาบอกทีเด็ดร้านนี้ต้องกิน อืม แล้วเราก็ต้องยังไงก็ต้องกิน อืมให้อันนี้ไปไหนนะจ๊ะอืมขอกินหน่อยนะจ๊ะ อืม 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 อืมอร่อยมากๆเลยจ้า อะไร อืม ไม่เคยกินปลาหมึกอร่อยอย่างนี้จ้าอืม อืม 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 น่ากินอ่ะ อืม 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 อืมกินยิ่งอร่อยหยุดไม่ได้เลย อืม อืม อืม
ขอขอคืน
อืมไม่ได้ ของกินเดียวของฉันจ้าอืม